จะมีอัดฉีดเพิ่มเติมไหมครับหลังจาก
แน่นอน แต่พี่ก็ต้องอุบไว้ก่อน อืม
เรื่องตัวผู้เล่นนะครับ ได้มีการคุยกับสโมสรถึงตรงไหนยังไงบ้างครับ เรื่องจนจนกระทั่งไปถึงนัดชิงชนะเลิศซึ่งโปรแกรมมันอาจจะมีทับซ้อนกันนิดนึง
ค่ะ ก็น่าจะขาดไปสัก สองคนมั้งคะ บาดเจ็บไปคนหนึ่งนะคะ ส่วนอีกคนหนึ่งก็ ก็อันนี้ค่ะ ชุดที่มีอยู่ก็ถือว่าต้องขอขอบคุณนะคะ เอ่อ สโมสรทุกสโมสรที่ ปล่อยตัว ผู้เล่นชุด Seagames ให้ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เป็นฟีฟ่าเดย์แต่ก็ต้องแป้งก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกสโมสร ซึ่งก็ไปดูจากรายชื่อนักเตะได้นะคะ ว่าสโมสรไหนที่ เอ่อผู้ใหญ่ใจดีประธานสโมสรปล่อยตัวมาให้เรา ถึงแม้จะไม่ใช่ฟีฟ่าเดย์แล้วก็หลายคนบอกว่าให้มองข้ามไป ซึ่งมันมองข้ามไม่ได้ในความเป็นจริงแล้ว ก็ต้องขอบคุณที่เสียสละให้กับตัวนักกีฬามาให้กับทีมชาติไทย ชุด ยู ยี่สิบสอง ที่จะลุยศึก Seagames ซึ่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ Seagames